อ้าวได้เวลาฟังธรรมก่อนที่เราจะสวดมนต์ สวดมนต์แล้วก็ฟังธรรม ฟังธรรมก็สวดมนต์ เหมือนเจริญสมาธิเจริญปัญญานั่นเอง บางทีปัญญาต้องมานำหน้าก่อนสมาธิ บางทีสมาธิมาก่อนปัญญานั่นเอง สติสมาธิปัญญา จะขาดอันใดหนึ่งไปไม่ได้นั่นเอง ศีลสมาธิปัญญาการพิจารณาภาวนา การ การสวดมนต์เป็นยาทา การภาวนาเป็นยากินนั่นเอง การที่เราเจริญสมาธิความตั้งมั่นของจิตนี้เป็นการ เป็นยาทานั่นเอง ถ้าเราไม่ทาแล้วเราก็ไม่กินนั่นเอง ไม่มีประโยชน์ทางร่างกายของเรานั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลายจึงไม่ประมาท ในการฟังธรรม จะฟังธรรมคนเดียวหรือ หรือฟังหลายคนก็แล้วแต่เหตุตามปัจจัยนั่นเอง เพราะคนเรา ต่างคนมีเวลาเหลือน้อยไปทุกวันทุกวันนั่นเอง มีไม่มีใครมีมากนอกจากคนเกิดมาอาจจะไม่มีมากอาจจะตายก่อนก็ได้ บางคนไม่ทันจะได้มองดูโลกนี้ก็ตายตั้งแต่ในท้อง นั่นเอง เหมือนคนที่ ไปหาหมอเจ็บท้องจะคลอดลูกนั่นเอง ไปไม่ถึงโรงพยาบาลก็รถชนกันก็ตายขณะที่จะไปโรงพยาบาลนั่นเอง นี่แหละความรีบร้อน ความที่เจ้ากรรมนายเวรมาถึงก็ล้มหายตายจากนั่นเอง ไม่ทันออกจากท้องก็ดันตายไปกับแม่นั่นเอง นี่แหละชีวิตคนเรา เกิดมาเพื่อจากพบเพื่อพลากได้เพื่อเสีย มีอีกหน่อยก็ต้องไม่มีนั่นเอง ความประมาทนี่เป็นทางแห่งความตาย แต่เราท่านทั้งหลายก็จะพยายามไม่ประมาทในชีวิต ไม่ประมาทในเวรเวลาที่มันผ่านไปล่วงเลยผ่านไป เราก็สร้างศีลสร้างธรรมสร้างกรรมฐาน ศีลนี่ทำถึง ทำให้ถึงสุคติ ศีลทำให้เกิดโภคทรัพย์ ศีลทำให้ถึงพระนิพพานนั่นเอง พื้นฐานของศีลนี่แหละเป็นสิ่งที่ละกั้นสิ่งไม่ดีไม่ให้เกิดขึ้น เพียรชำระของเก่านั่นเอง ของเก่าถ้าเราไม่มีปัญญา สัมมาทิฏฐิเราก็ไม่ดำริออกจากกาม ไม่ละความพยาบาทเบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่นเราก็จะจมจะแช่จะเนิ่นช้าไปเรื่อยๆนั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงให้เรา รู้จักการสวดมนต์ การฟังธรรม เพราะฟังธรรมฟังผ่านๆก็ ไม่สิ่งที่ปฏิบัติได้ไม่ถึงนั่นเอง แต่ฟังแล้วต้องน้อมมาสู่ปฏิบัติทางกายสมบัติ วจีสมบัติ มโนสมบัติ เราถึงมีธรรมเป็นธรรมอันยิ่งนั่นเอง กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสามนั่นเอง กรรมบทสิบนี่แหละทำให้เราท่านทั้งหลายเกิดเป็นมนุษย์ ได้เจอพระพุทธศาสนา ได้เจอพ่อ ได้เจอแม่ ได้เจอครูบาอาจารย์ที่ชักนำให้เราไปสู่ ความสุขความสงบความระงับจากบาปอกุศลธรรมทั้งหลายนั่นเอง วันนี้ตอนเช้าก็ให้พรสองรอบ ตอนเช้าก็ให้พรญาติโยมที่มาทำกับข้าวถวายจังหันในศาลา แล้ว สิบโมงกว่าก็ให้พรญาติโยมที่อเมริกาที่เขาทำบุญร่วมกับเรานั่นเอง ใส่บาตรร่วมชาติ สร้างทำบุญร่วมชาติใส่บาตรร่วมขันนั่นเอง ฉะนั้นเราก็ไม่ทิ้งกันนั่นเอง เราก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน พระก็มีการสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตน บันทึกบุญทุกวัน เราก็พร้อมอุทิศบุญกุศลไปให้แก่พ่อเกิดแม่เกิด บุพการีชนบุคคลอันเป็นที่รักเจ้ากรรมนายเวรของเขานั่นเอง เขาก็จะได้รับบุญกุศลที่เราได้กระทำด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจนั่นเอง นี่แหละ เป็นพระไม่ใช่ใครจะบวชง่ายๆนั่นเอง ไม่ใช่บวชเล่น ไม่ใช่บวชลองของประเพณี บวชหนีสงสาร บวชหนีทหาร บวชผ่านเข้าสุข บวชสนุกกับเพื่อน บวชหกอย่างนี้ไม่ดีนั่นเอง อกหักหลักลอยคอยงานสังขารโทรมมาบวชก็ไม่ใช่นั่นเอง ฉะนั้นเราจะบวชตามธรรมวินัย เพราะคนทั้งหลายในโลกนี้ส่วนมาก บวชเล่นนั่นเอง บวชเล่น บวชเล่นเพื่ออยากเล่นอยากลองดู บวชลองคือว่าลองดู บวชคลองประเพณี เห็นเขาบวชก็บวชตามอายุ ยี่สิบห้า ปีนั่นเอง บวชคลองประเพณี บวชหนีทหาร ไม่อยากเป็นทหาร ไม่อยากทนทุกข์ลำบากในการฝึกฝนอบรมเลยหนีมาบวชนั่นเอง บวชหนีทหาร บวชผ่านเข้าสุข บวชมี ข้าวสุกก็กินข้าวสุกผ่านกินนอนกัน ตอนเช้าเอ็น ตอนเพลนอน ตอนกลางวันพักผ่อน ตอนเย็นกินมาม่านั่นก็ไม่ใช่พระที่ดีนั่นเอง พระท่านต้องฉันแค่มื้อสองมื้อ ตอนเช้ากับตอน สิบเอ็ดโมงเท่านั้น เช้ากับเพล แต่ถ้าเลยเที่ยงไปแล้วไปกินข้าวเย็นก็เป็นฆราวาสญาติโยมนั่นเอง ครูบาอาจารย์ท่านถึงบอกว่าวัดป่าจะเป็นวัดบ้าน วัดบ้านจะเป็นคฤหัสถ์นั่นเอง เพราะอะไร เพราะคฤหัสถ์ชาวบ้านเขาอยู่ใกล้วัดบ้านทั่วไป มันก็จะเป็น คฤหัสถ์ไปเรื่อย เพราะการกระทำได้สีได้กลิ่นอะไรต่างๆที่เขาทำกับข้าวตอนเย็นก็เกิดความหิวความโหยความอยากกินเหมือนฆราวาสญาติโยมนั่นเอง นี่แหละ วัดป่าจะเป็นวัดบ้าน วัดบ้านจะเป็นคฤหัสถ์นั่นเอง แต่เราต้องเป็นพระที่ท่านปฏิบัติดีนั่นเอง ปฏิบัติตรงต่อพระนิพพาน ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์ ปฏิบัติสมควรเราจะเป็นพระที่ดีนั่นเอง เพียรเป็นพระเพื่อชำระกิเลสออกจิตใจจากจิตใจของเรานั่นเอง ถ้าเราไม่เพียรชำระกิเลสออกจิตใจแล้ว เราก็เป็นนักเลงเจ้าชู้ นักเลงสุรา นักเลงการพนัน นักคบคนชั่วเป็นมิตรนั่นเอง อบายภูมิสี่นี่แหละ เราต้อง ไม่มีในการปฏิบัติทางกายวาจาใจของเรา เราจะมีการลบล้างอคติสี่ อคติเพราะความรัก อคติเพราะความโกรธ อคติเพราะความหลง อคติเพราะความกลัวนั่นเอง พยาคติ อคติเพราะความกลัวนะ ฉันคาคติ อคติเพราะความรัก โทสะคติ คติเพราะว่า เป็นคนโกรธนั่นเองโมหคติคือว่ามีความหลงนั่นเองนี่แหละโมหคติภยคติมันก็มีอยู่ในจิตใจของปุถุชนอยู่แล้วฉะนั้นเราต้องมีพรหมวิหารสี่มีความเมตตามีความกรุณามุทิตาอุเบกขาต่อผู้ที่เบียดเบียนเราเบียดเบียนผู้อื่นนั่นเองเหมือนญาติโยมใน เฟซบุ๊ก ก็ พิมพ์มาขออยากได้ชุด ไอเด็กนักเรียนให้ลูกลูกเข้าโรงพยาบาลอะไรต่างๆมันเราไม่รู้จักกัน แล้วมาขอดื้อๆนั่นเองพระเราก็เป็นพระที่ สาธารณะเองมีบุคคลคนนั้นมานี่มาขอบางทีลูกก็ไม่มีนมจะกินอะไรต่างๆนั่นเองเราก็ไม่รู้จักกันเราก็ไม่ช่วยขนาดพระนี่ท่านยังขอเขาฉันเลยจะมีปัจจัยที่ไหนไปให้ญาติโยมที่มาขอนั่นเอง นี่แหละคนต่างๆมันก็มีหลากหลายเนาะคนที่ไม่ดีมี Messenger มีอะไรต่างๆพิมพ์มาขอมาเบียดเบียนมี call center ต่างๆนั่นเองแต่เรารู้ทันพวกนี้เป็นมิจฉาชีพก็ได้อาจจะเป็นจริงก็ได้เป็นมิจฉาชีพเราไม่รู้จักกัน เราก็ไม่สามารถช่วยเหลือกันได้นั่นเองฉะนั้นเราต้องช่วยเหลือเฉพาะญาติธรรมกับญาติสายทางสายเลือดเท่านั้นนั่นเองคนที่ ทำบุญร่วมชาติใส่บาตรร่วมขันเราต้องเกื้อกูลกันแต่คนอื่นบุคคลอื่นที่เราไม่รู้จักกัน เราก็ช่วยตามที่ช่วยได้ถ้าไม่มีความโปร่งใสเราก็ไม่ช่วยนั่นเอง ช่วยไปมันก็เหมือนช่วยโจรให้ไป เกิดโลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นโทโซความประทุษร้ายโกโทความโกรธเคืองอุปานาโหความผูกเวรหมายมั่นกันมาโคความลบหลู่ดูถูกปาราโซความยกตัวขึ้นเทียมผู้อื่นอิสสาความริษยามัจฉริยังความตนีเหนียวแน่นกีดกันทั้งข้าวของและวิชาความรู้มายาความเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากลซาเทยังความโอ้อวดตัวยิ่งกว่าคุณที่มีอยู่ธัมโพความแข็งกระด้างดื้อดึงเมื่อสั่งสอนโดยธรรมโดยชอบซารัมโพความไม่ยอมตามมีเหตุผลอ้างต่างๆเมื่อว่ากล่าวโดยธรรมโดยชอบมาโนความเย่อหยิ่งถือตัวถือตนอาติมาโนความดูถูกล่วงเกินผู้อื่นมาโทความเมาลงในร่างกายที่ทรุดโทรมด้วยความชราและความป่วยไข้อยู่เป็นนิจปมาโดความประมาทมัวเมาต่ออารมณ์ที่น่ารักและน่าชังนั่นเองบุคคลในโลกนี้มีอุปกิเลสสิบหกเต็มทุกข้อก็ว่าได้นั่นเอง ฉะนั้นเราจะไม่หลงกลของมิจฉาชีพไม่หลงกลจาก คนที่เป็น call center ต่างๆนั่นเองเพราะเราเป็น พระที่ออกมาบวชสละแล้วซึ่งความสะดวกสบายสละแล้วซึ่งโลกียทรัพย์เพื่อแสวงหาโลกุตระทรัพย์นั่นเองทรัพย์ที่ไม่มีหมดคือศรัทธา สองศีลสามหิริสี่โอตตัปปะห้าพหุสัจจะ หกจาคะเจ็ดปัญญานั่นเองนี่แหละอริยทรัพย์ที่เราแสวงหากันทุกวัน นักประพฤติปฏิบัตินักวัดนักวาทั้งหลายเราก็ต้องแสวงหาอริยทรัพย์เจ็ดประการ แสวงหาภละห้าอินทรีย์ห้านั่นเองศรัทธาวิริยะ สติสมาธิปัญญานั่นเองแสวงหาภละคือพลัง อินทรีย์คือความเป็นใหญ่ใหญ่ในการสร้างคุณงามความดีใหญ่ในการสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนบันทึกบุญทุกวัน เราก็จะได้บุญได้กุศลเราก็จะไม่เสียเวลาเปล่าที่เราหายใจทิ้งเปล่าๆนั่นเอง เราจะมีความสุขในการสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญไปเรื่อยๆ เราก็จะเป็นคนที่รู้จักตนเองหาตัวเองก็พบ คบตัวเองก็ได้ใช้ตัวเองก็คุ้มคุมตัวเองก็อยู่รู้ตัวเองจริงๆว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรถ้าเรารู้ตัวเองว่าเกิดมาเพื่ออนุเคราะห์สงเคราะห์แก่ญาติธรรมทั้งหลายญาติทางสายเลือดทั้งหลายเราก็ มีเมตตาซึ่งกันและกันนั่นเองเมตตาพรหมวิหารสีเมตตากรุณาช่วยเหลือ มุทิตาพอยินดีเมื่อเขาได้ดีนั่นเองไม่เห็นเงินหน้าดำ ไม่เห็นทองคำหน้าเศร้านั่นเองนี่แหละคนที่เห็นเงินหน้าดำก็เพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นเห็นทองคำเขามีเราไม่มีก็หาจ้องวิธีจะเอาทรัพย์สินเงินทองเขาไปนั่นเองนี่แหละแห่งเงินหน้าดำเห็นทองคำหน้าเศร้าหน้าดำเพราะความรักความโลภความโกรธความหลงราคะโทสะโมหะมันก็มีเต็มหัวใจนั่นเองคนปุถุชนคนเขลาเขาย่อมเป็นอย่างนี้นั่นเองมีอยู่เต็มหัวใจ เพราะอุปกิเลสสิบหกข้อนี่มีเต็มหัวใจของปุถุชน เลยไปไหนไม่ได้นั่นเองฉะนั้นเราเป็นปุถุชนหรือเป็นกัลยาณชนหรือเป็นอริยชนหรือว่าเป็นอริยเจ้าหรือเป็นพระโพธิสัตว์ เราต้องรู้ตัวเองนั่นเองถ้าเรารู้ตัวเองแล้วเราก็ ขยับจากคนเป็นมนุษย์จากมนุษย์ก็เป็นสวรรค์จากสวรรค์ก็สู่พรหมโลกสู่ ความหลุดพ้นซึ่งพระนิพพานอันเป็นที่สงัดนั่นเองพระนิพพานนี่แหละเป็นที่ สุขสงบสุขขอไข่นั่นเองไม่ใช่สุขกอไก่สุขกอไก่นี่สุขแบบ ต้มแบบตุ๋นแบบหลอกลวงกันแบบเผาไหม้นั่นเองสุขแบบนี้ไม่ดีแต่สุขขอไข่นี่มีการอบรม มีการบ่มนิสัยให้ตัวเองตามหาจิตนั่นเองติด จิตตังทันตังสุขาวหังจิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้นั่นเอง จิตตังติเขธเมทวีผู้มีปัญญา พึงรักษาจิตนั่นเองนี่แหละจิตเห็นจิตการเจริญมรรคโดยตรงนั่นเองถ้าเราไม่มีการเจริญมรรคเราก็ไม่มีปัญญาสัมมาทิฏฐิไม่มีสัมมาสังกัปปะ ไม่เพียรดำริออกจากกามไม่ดำริจากการไม่เบียดเบียนเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่นนั่นเองนี่แหละความดำริเราต้องมีถ้าเราไม่มีความดำริวาจาก็ไม่ชอบประกอบด้วยธรรมกายกรรมสามเราก็ไม่มีแล้วสัมมาอาชีพเราก็ไม่มีนั่นเองเราก็จะเป็นคน ที่หมกมุ่นในกามคุณหมกมุ่นในอบายมุขสี่นั่นเองฉะนั้นเราต้องละเว้น อบายมุขสี่ แล้วเรามีสัมมาอาชีพที่ถูกต้องไม่ขายมนุษย์ ขายเครื่องประหาร ขายสัตว์ตายยาพิษ ขายสิ่งต่างๆนั่นเอง ถ้าเราขายพวกนี้มันก็คนอื่นมอมเมาตัวเองก็จะมอมเมาไปเรื่อยๆ เมาแค่ลูก แค่หลาน แค่ญาติพี่น้องทรัพย์สินสมบัติมันก็เมาเต็มที่แล้ว ยิ่งเอาน้ำดองของเมามาสู่ร่างกายมันก็เกิดโรคเกิดภัยเกิดโรคต่างๆทำให้ตัวเองต้องทุกข์ทรมานเพราะ ไม่รักษาตัวเองนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเห็นโทษเห็นภัยในการกิน ในการอยู่ในการบริโภคของเราต้องมีควบคุมกาย วาจาใจของเรานั่นเอง ถ้าจิตใจเราไม่ กลับไปคุกคีกับ สิ่งมัวเมาในอดีต เราก็ปัจจุบันเราคอย กั้นสิ่งไม่ดีไม่ให้เกิดขึ้น เพียรชำระของเก่า รักษาบุญกุศลให้ถึงพร้อม ทำบุญกุศลให้คู่ของจิตใจไปเรื่อยๆ เราก็มีสัมมาประธานสี่นั่นเอง สัมมาประธานสี่นี่แหละ เป็นความเพียรสี่อย่างที่เราทั้งหลายต้องทำอยู่เป็นประจำ ไม่ว่าผู้พูดก็ตาม ผู้ฟังก็ตามเราก็ต้องทำนั่นเอง หนึ่งเพียรกั้นสิ่งไม่ดีไม่ให้เกิดขึ้น คือว่าความรักความโลภความโกรธความหลงความมัวเมาต่างๆนั่นเองเนี่ยกั้นสิ่งไม่ดีไม่ให้เกิดขึ้น สองเพียรชำระของเก่า ของเก่าที่มันมีอยู่แล้วเราก็เพียรชำระไป ความรักความโลภความโกรธความหลง ราคะโทสะโมหะนั่นเอง เพียรไถ่ถอนกิเลสทางหยาบทางกายทางวาจาเราก็เพียร สำรวมระวังกายวาจาใจของเรานั่นเอง กิเลสอย่างกลางคือนิวรณ์ห้า หนึ่ง กามฉันทะ สอง พยาบาท สาม ทินนมิทะ ความง่วงเหงาหอนอน สี่ อุรัจจะกุกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญ ห้า ความลังเลสงสัยนั่นเอง ฉะนั้นเราไม่ลังเลสงสัยในพระพุทธเจ้า ไม่ลังเลสงสัยในพระธรรมคำสั่งสอน ไม่สงสัยพระสงฆ์มีอยู่เปล่าหรือเปล่าเนาะที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเพื่อรู้จักทุกข์ ถ้าเราเชื่ออย่างร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็จะเชื่อตามคำสั่งสอนพุทธเจ้าผู้ใดเจริญมรรคมีองค์แปด ผู้ใดเห็นอริยสัจสี่ผู้นั้นแหละเป็นผู้ที่เจริญมรรคได้ถูกต้องนั่นเองเป็นผู้มีการฝึกจิตอยู่เป็นประจำจิตตังทันตังสุขาวหังจิตที่ฝึกดีแล้ว ย่อมนำสุขมาให้นั่นเองเพราะจิตนี้แหละกับรูปธรรมมันอยู่ด้วยกันแต่รูปธรรมของเรามันเป็นโลกียทรัพย์มีแต่ทรุดมีแต่เสื่อมมีแต่ถดถอยไปใกล้เวลาจะ เข้าโลงไปทุกวันทุกวันนั่นเองฉะนั้นเราจะไม่ประมาท ในการใช้ชีวิตมันเจริญสติให้ดีอย่าให้สิ่งมอมเมามันอยู่ในร่างกายของเรา ให้ร่างกายกายของเรามีศีลห้าปานาทินนากาเมมุสาสุราศีลห้าไม่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ไม่ทำกามให้มากกว่าเดิมแล้วไม่มุสาวาทไม่ดื่มสุราเมลัยนั่นเองการดื่มสุราเมลัยผิดศีลข้อห้าย่อมผิดศีลมุสาย่อมผิดศีลกาเมย่อมผิดศีล ลักทรัพย์ย่อมผิดศีลฆ่าสัตว์ต่างๆนั่นเองฉะนั้นผิดศีลห้ามันก็จะทำให้ศีลทั้งสี่ข้อหมดไปน้อยไป เสื่อมถอยไปนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องรักษาศีลห้ากาเมบ้าง ศีลห้าอพรหมจริยานั่นเอง เพราะศีลห้าอพรหมจริยานี้เป็นศีลห้าของพระอริยเจ้า เป็นศีลห้าของผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์ ปฏิบัติสมควรนั่นเอง ท่านถึงมีการรักษาศีลห้าปัญจพรหมจรรย์นั่นเอง ปัญจะแปลว่าห้า พรหมจรรย์คือยินดีในศาสนาพรหมจรรย์ เราก็จะเกิดในมนุษย์สมบัติก็เป็นไปได้ ถ้าเราถือศีลห้าปัญจพรหมจรรย์อย่างเต็มที่เต็มกำลังก็เกิดในเทวดาก็ได้ หรือเทวบุตรเทวดาก็ได้ หรือว่าเกิดในชั้นพรหมก็ได้ เพราะเรามีศีลห้าอพรหมจริยาพรหมจรรย์นั่นเอง เราปรารถนาซึ่งพระนิพพานก็ด้วยศีลห้าพรหมจรรย์นั่นเอง การถือศีลห้าปัญจพรหมจรรย์เนี่ยเหมือนพระโสดาบันท่านให้ทานไม่อิ่มไม่เบื่อข้อที่หนึ่งคุณธรรมของโสดาบัน สองมีการรักษาศีลเป็นปกติปานาทินนาอพรหมจริยามุสาสุรานั่นเอง มีศีลห้าอยู่ประจำจิตประจำใจนั่นเอง โสดาบันพ้นผู้ที่ให้ทานไม่อิ่มไม่เบื่อแล้วมีศีลเป็นปกติ สามมีสุตตะคือการได้ยินได้ฟังมากนั่นเอง นี่แหละการได้ยินได้ฟังมาก เป็นชั้นของพระโสดาบันนี่ได้ยินได้ฟังไม่เบื่อไม่หน่าย เพราะเราต้องเรียนรู้ศึกษาไปเรื่อยๆนั่นเอง นี่การได้ยินได้ฟังบ่อยๆ สุตตมยปัญญานั่นเอง จินตามยปัญญา ภาวนามยปัญญานั่นเอง แล้วการมีการจาคะข้อที่สี่ จาคะความรักความโลภความโกรธความหลง ราคะโทสะโมหะให้ออกให้จิตไปจากจิตใจนั่นเอง นี่แหละจาคะสิ่งไม่ดีออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ปล่อยวางว่างเบานั่นเอง เราไม่รับเอาเราก็ไม่เป็นทุกข์นั่นเอง ข้อที่ห้า คุณสมบัติข้อที่ห้าคือปัญญาสัมมาทิฏฐินั่นเอง ท่านถึงได้เจริญมรรคได้ถูกต้อง ถูกจริง ถูกตรง ถูกธรรมด้วย เพราะท่านมีปัญญา มีสติ มีสมาธินั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลาย พุทธบริษัททั้งหลายเราต้องเป็นคนที่มีศีลห้าปัญจพรหมจรรย์ ศีลห้ากาเมบ้างนั่นเอง เพื่อจะให้เรายินดีในศาสนาพรหมจรรย์ เพราะพรหมจรรย์นี้น่าดื่มเหมือนมันทยอดโอชาแห่งโครสนั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านถึงว่าศาสนาเป็นศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งปัญญา ศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งพรหมจรรย์ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งการออกจากการเวียนว่ายตายเกิด ศาสนาพุทธเป็นการออกจากการเบียดเบียนตนเอง เบียดเบียนผู้อื่นนั่นเอง ไม่หลงตัวลืมตาย ไม่หลงกายก็ไม่ลืมว่าเราแก่ไปทุกวัน ไม่หลงผัว ไม่หลงเมีย เราก็ไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่ ไม่หลงทำมาหากิน เราก็ทำตามคำสั่งสอนของพุทธเจ้า เพราะธรรมะคำสั่งสอนของพุทธเจ้า มีสี่ชื่อด้วยกัน ธรรมะคือธรรมดา ธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมะคือจริยา ธรรมะคือคำตรัสของพระพุทธเจ้านั่นเอง ตั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เป็นศีลขันธ์ สมาธิขันธ์ ปัญญาขันธ์ วิมุตติขันธ์ วิมุตติญาณทัศนขันธ์นั่นเอง นี่แหละขันธ์ของไตรปิฎกมีห้าอย่าง ขันธ์ของเราก็มีห้า แต่คนทั่วไปในโลกนี้ไม่ค่อยได้สนใจในขันธ์ห้า ส่วนมากสนใจในกามคุณห้ามากกว่านั่นเอง รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะนั่นเอง กามคุณ อีกหน่อยก็เป็นกามโทษนั่นเอง เพราะไปเบียดเบียนตนเอง เบียดเบียนผู้อื่นก็เป็นกามโทษ พระพุทธเจ้าท่านถึงให้เรา ไม่ติดพันในกามคุณต่างๆ ติดพันมากก็ทุกข์มาก ติดพันน้อยก็ทุกข์น้อย เราไม่ติดพันเราก็ไม่มีความทุกข์นั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงให้เรารู้จักกามคุณเป็นการเกื้อหนุนให้เราเกิดมาเพื่อจะสร้างคุณงามความดี เกื้อหนุนให้เราเกิดเป็นมนุษย์สมบัตินั่นเอง เป็นสวรรค์สมบัติเพื่อไปพระนิพพานสมบัติเหมือน สวดมนต์แผ่เมตตาบุญญาสีนั่นเอง ขอให้เทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้นั่นเอง นี่แหละที่รอสี่ท่านเป็นคน แต่งภาษาบาลีภาษาไทยขึ้นมาด้วยให้พระให้พุทธบริษัทสี่ได้สวดมนต์ท่องบนอยู่กันเป็นประจำนั่นเอง การท่องการบนเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสามีความรักใน การอุทิศบุญกุศลนั่นเอง ฉะนั้นการอุทิศบุญกุศลเราต้องทำด้วยกายวาจาใจของเรา ถ้าถ้าเราอาศัยแต่พระอย่างเดียว พระท่านอาจจะอยู่ก็ได้อาจจะตายก็ได้ พระภายนอกเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่พระภายในนี้สำคัญ พระภายในคือว่ามีศีลมีสมาธิมีปัญญา ญาติโยมก็เป็นพระได้ ฉะนั้นเราต้องสร้างพระ ในการประพฤติปฏิบัติทางกายทางวาจาทางใจนั่นเอง หลวงพ่อ ครูบาอาจารย์ท่านเลยให้เราสวดบ่อยๆ บุญญาสีนั่นเอง อุทิศบุญกุศลตอนเช้านั่นเอง และอิมินาบุญญกัมเมนะด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปชายาคุณุตตรา อุปชาผู้เลิศคุณ อาจาริยูปการาจาและอาจารย์ผู้เกื้อหนุน มาตาปิตาจยาตกาทั้งพ่อแม่และปวงญาติ สุริโยจันทิมาราชาศูนย์จันทร์และราชา คุณวันตานาราปิจาผู้ทรงคุณหรือสูงชาติ ปรมมาราชอินทราจาพรหมารและอินทราโลกปราชเทวตา ทั้งอวยเทพและโลกบาลยาโมมิตามนุสสาจายมราชมนุษย์มิตร มัชฌตาเวริกาปิจาผู้เป็นกลางผู้จองผานสเพสัตตาสุขีหุนตุ ขอให้เป็นสุขสันต์ทุกทั่วหน้าอย่าทุกทนบุญญานิกกตานิเม บุญของที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุขผลสุขังจะเตวิดังเดตุ ให้สุขสามอย่างล้นขีปังปาเบทโบมะตังให้รู้ถึงนิพพานพรันอิมินาบุญญกัมเมนะด้วยบุญนี้ที่เราทำอิมินาอุทิเสนาจะและอุทิศให้ปวงสัตว์ขีปะหังสุรเพเจวะเราพันได้ซึ่งการตัดตันหูปาทานาเชดนังตัวตัณหาอุปาทานเยสันตานิหินาธรรมาสิ่งชั่วในดวงใจยาวานิบานะโตมะมังกว่าเราจะถึงนิพพานนาสันตุสัมปทาเยวามะลายสิ้นจากสันดานยะถาชาโตภเวภเวทุกๆภพที่เราเกิดอุชุจิตตังสติปัญญามีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐสั้นเลโควิริยมหินาพร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหายมาลาละพันตุโนกาสั่งโอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลายกาตุนจะวิริเยสุเมเป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจมพุทธาทิปวโรนาโทพระพุทธผู้วรนาถธโมนาโทมรุตตโมพระธรรมที่พึงอุดมนาโทปัจเจกพุทโธจาพระปัจเจกพุทธสมสังโฆนาโทตโรมมังทบพระสงฆ์ที่พึงพยองเตโสตมานุภาเวนะด้วยนุภาพนั้นมาโลกาสังละพันตุมาขอหมู่มารอย่าได้ช่องทัสสะบุญญานุภาเวนะด้วยเดชบุญทั้งสิบป้องมาโรกาสังระพันตุมาอย่าเปิดโอกาสแก่มารเธอนั่นเองเราสวดแปลก็ได้ไม่แปลก็ได้นั่นเองนี่แหละเราชอบสวดอิมินาบุญญกัมเมนะกับบุญญาสิที่เราได้สวดอยู่เป็นประจำหลังที่เราทำวัดเช้าทำวัดเย็นเสร็จเราก็สวดสองบทนี้เป็นประจำนั่นเองมันฝังเข้าไปอยู่ในจิตใจของเราพร้อมอุทิศบุญกุศลไปให้กับบุพการีชนบุคคลอันเป็นที่รักของเรานั่นเองเหมือนเราแผ่เมตตาอหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุขนิดูโคโหมิจงเป็นผู้ไร้ทุกข์อาเวโรโหมิจงเป็นผู้ไม่มีเวรอภยาปโชโหมิจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันอนิโคโหมิจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์สุขีอัตตานังปริหรันตุจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดนั่นเองเราแผ่เมตตาให้ตนเองเต็มที่แล้ว เราก็แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายนั่นเองขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ถึงความสุขขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรขอให้สัตว์ทั้งหลายจงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์ทั้งมวลขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงอย่าได้พรากจากสมบัติอันตนได้แล้ว ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงอย่าได้พรากจากสมบัติอันตนได้แล้วสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามก็จะได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปนั่นเองนี่แหละการแผ่เมตตาให้ตนเองเต็มที่แล้วเราก็แผ่ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่รอบข้างของเราเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งมวลเราก็อุทิศไปให้นั่นเองนี่แหละเราอยู่ด้วยการสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญทุกวัน เพื่อจะให้เรามีความสุขความสงบผู้ใดเจริญเมตตาบ่อยๆหลับเป็นสุขขณะหลับไม่ฝันร้ายตื่นมาก็เป็นสุขเป็นที่รักของมนุษย์ของอมนุษย์ทั้งหลายสัตตายาพิษไม่สามารถกล้ำกลายได้ ขณะที่เจริญเมตตาตายขณะเจริญเมตตาก็เกิดในพรหมโลกเลยเพราะมีพรหมวิหารสี่นั่นเองนี่แหละอานิสงส์ของการแผ่เมตตามีอานิสงส์ตั้งสิบเอ็ดอย่างนั่นเองนี่แหละการสวดมนต์แผ่เมตตาใครว่าไม่ดีก็เรื่องของเขาแต่เรื่องของเราเราว่าดีในเบื้องต้นดีท่ามกลางดีที่สุดนั่นเองนี่แหละการเพิ่มพละคือพลังอินทรีย์คือความเป็นใหญ่เพิ่มอริยทรัพย์เจ็ดประการคือการสวดมนต์แผ่เมตตานั่นเองฉะนั้นเราอย่าท่านหลายอย่าประมาทในการสวดมนต์อย่าประมาทในวันเวลาที่เราเหลือน้อยไปทุกวันมันสร้างฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาอิทธิบาทสี่ให้เกิดขึ้นในจิตใจแล้วเราก็มีโพชฌงค์เจ็ดสามารถดับกิเลสก็ได้สามารถดับโรคทางกายก็ได้ โพชฌงค์เจ็ดมีทั้งหมดเจ็ดข้อหนึ่งสติสัมโพชฌงค์สองธัมมวิจยะสัมโพชฌงค์สามวิริยะสัมโพชฌงค์สี่ปิติสัมโพชฌงค์ห้าปัสสัทธิสัมโพชฌงค์หกสมาธิเจ็ดอุเบกขาสัมโพชฌงค์นั่นเองผู้ชงเจ็ดเนี่ยพระพุทธเจ้าเจริญแล้วท่านสามารถดับโรคกิเลสท่านก็หายแล้วโรคทางกายท่านก็หายพระกัสสปะ ที่เป็นผู้ธุดงควัตรที่ดีเลิศกว่าพระภิกษุทั้งหลายก็เจริญโพชฌงค์เจ็ดโรคอาพาธของท่านก็หายพระโมคคัลลานะ ที่มีอิทธิฤทธิ์มากท่านเจริญโพชฌงค์เจ็ดโรคทางกายท่านก็หายนั่นเองโพชฌงค์เจ็ดมีทั้งหมดเจ็ดข้อสติสัมโพชฌงค์ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์ปิติสัมโพชฌงค์ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์สมาธิสัมโพชฌงค์อุเบกขาสัมโพชฌงค์นั่นเองนี่แหละ เราทั้งหลายต้องเจริญบ่อยๆไม่ว่าผู้พูดก็ตามผู้ฟังก็ตามเราต้องเจริญให้เป็นวสีเป็นความชำนาญความชำนาญในที่นี้คือความคุ้นเคยให้เป็นเนื้อเดียวกับกายกับใจของเราถ้าเราเป็นเนื้อเดียวกับกายของใจของเราแล้วเราก็จะเป็นผู้ดับโรคได้การสวดมนต์แผ่เมตตาทำให้เรา ระงับความ ทุกข์ทางโรคภัยต่างๆก็จะหนักก็จะเบาจะเบาก็จะหายไปเรื่อยนั่นเองการสวด บทบทมหาจักรพรรดิเป็นการปรับกายสังขารให้เป็นปกติสุขให้ดับทุกโศกโรคภัยตนเองดับทุกโศกโรคภัยผู้อื่นนั่นเองฉะนั้นวันนี้กลุ่มได้หมดท่าสดชื่นของเราก็มารวบรวมกันฟังธรรมในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้เราทั้งหลายต้องน้อมบุญน้อมกุศลน้อมบารมีที่เราทั้งหลายได้กระทำได้บำเพ็ญมาในอดีตชาติเรื่อยมาถึงปัจจุบันน้อมแผ่ไปให้ พ่อเกิดแม่เกิดครูอุปัชฌาย์อาจารย์ญาติทางสายเลือดญาติธรรมทั้งหลาย ที่เราระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีได้เห็นก็ดีไม่ได้เห็นก็ดีใกล้ก็ดี ไกลก็ดีรอบๆข้างของเราเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งมวลหากท่านทั้งหลายเหล่านั้น มีความทุกข์ยากลำบากอยู่ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความยากความลำบากนั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลและนานบุญทานการกุศล ที่เราทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสร้างคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจจงเป็นภาวะ จงเป็นเดชะ จงเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายได้ซึ่งมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ